เครื่องรางที่เสริมบารมี โชคลาภ เครื่องบรรณาการ เสริมความเป็นสิริมงคลในตัว อำนาจบารมีในตัว แมว นับเป็นสัตว์ที่มีความเป็นมงคล สูงคู่กับคนไทยมาอย่างช้านาน แต่แมวนั้นจะมีทั้งแมวที่เป็นกาลกินี และแมวที่เป็นมงคล คุณวิเศษของแมวมงคลนั้น เชื่อว่าใครที่มีแมวเก้าแต้มมาเป็นคู่บารมีนั้น จะเสริมวาสนา เงินทอง โชคลาภ ความก้าวหน้า ไม่ขัดสน วัตถุมงคลแมวเก้าแต้ม จะมาในรูปลักษณ์ ยืนอยู่บนฐาน แต้มหกกับสาม เป็นตำแหน่งวิชาไพ่เก๊า ที่ว่าด้วย เรื่องเก้าแต้ม เคล็ดหมายถึง กินแล้วชนะ ฐานด้านล่างเป็นยันกำเนิด ที่จะกำเนิดทุกสรรพสิ่ง ข้างในอุดผงกันคาด และอาถรรพ์ ผงโภคทรัพย์ สามารถพกติดตัวได้ตลอด เปรียบเสมือนมีสัตว์มงคลที่เสริมบารมี โชคลาภ เงินทองให้เราอยู่ตลอดเวลา ท่านที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เพจเป่ามีตัง หรือที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า ห้า หก ห้า หก ห้า หก เป่ามีตังยินดีให้บริการทุกท่านนะคะ